หมาเกียได้อย่างนั้นเหรอ ทำอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยโงกุลอ่ะให้กูเล่นเถอะนะนี่ไง โงกุลตัวฟอร์ม
บอก
มี ดัชชีดา
เอา
ไม่โดนได้หรอ
เอเออะนะ
ตัวของ เยี่ยนั่นก็ยิงแรง
เล่นไงวะ
กระสุน ฟิส
เล่นไงวะ
ตัดนี้ได้
ดูชีน่า
How to play เล่น
ฟิลเดอะ
พีเอน่ะ
นี่
ซัน
นี่นึกอะไรไม่ออกว่าไม่รู้กูเรื่องออก ไม่รู้คุณจะไม่มีทาง
เล่นแบบ
มานี่ทีหนึ่งดิ
เหรอเนี่ย
มานี่เอา
เอาเชี่ย
เอา
เนี่ยปะเวลากดโอชนโอแม่งแม่งออกเว้ย เนี่ยทีนี้ทีนี้เราก็ได้
ใครเล่นพีเอวะเอาให้ชนะนะ
ทีนี้เราก็ได้ใส่เพิ่มเต็มเลย
ไอ้จะต้อง คิวเอาเชี่ยโรลลิ่งทันเดอร์
นี่เอาโดน โอ้ย
รู้สึกตัวเมียนใครประทะตัวเมียนใครอะไร
ไม่มี ไม่มีเมนกูเลย
แทนเดนเบรเกอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไล่ลำ
อืม
อีนิชั่นบูเล็ต
ที่ฉันเหรอบุลเลตเหรอ
โอ้เวท
พลังที่ได้รับมาจากอาเทนา
What the fuck
ถ้าโดนเนี่ยหรอ
อ๋อท่านี้มันจอดก่อได้ยังงั้นเหรอ
เอา Feel the Sun เหรอ เชิญยิงมาเลย
วิว
ยิงมาเลยแปลงร่างอยู่ยิงมาเลยเอาโดนได้ไงอะ
ร่างอยู่
เอาอะไรวะ
เราจะแปลงร่างอยู่ดีด้วย
แม่งเอ้ยไอ้นี่เอา
กูเนี่ย
มาเลยล่ะ
เอาหมด มึงหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
เอาเฮียแล้วอะไรวะ
อุ้ย มีท่าอะไรวะท่าเบรกของ
ไม่เพกาซัส Rolling Cash มันจะเป็นการจับอีกฝ่าย
มันเหมือนท่าจับอะแหละ
อีดิชั่นกูเลย อุ้ย แล้วกูได้ตัวอะไรเนี่ยเอาไอ้นี่มาก็ได้วะ โอ้ย
เอายืดกูต่อยใครเนี่ย
กาชีดา
ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
โดนตัวเมน
อาไปอาไป
เท่านี้ก็ไม่โดนแล้ว
เอา
ออก ไม่ใช่แล้ว
เอาโดนได้ไง
เหี้ยตกเบนกูกูเสียใจ เอาตัวนี้ก็ได้ ทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่ว่าจับจะได้หรอกเพราะอะไรเหรอ อ้าว
โดนเมย์ตัวเองตบรู้สึกยังไง มั่งแล้ว
เชื่อ
หุ่นเลือแรงแล้วนะ
แต่จะได้นี้เป็นของฉัน มึงมาจากไกลเลยเนี่ย
โอ้โห
ไม่
โอ้บินอย่าง
มานี่
เอา
ตรง
ดิ
ไอ้เหี้ยแล้ว
มานี่ดิ
นี่ มันหวังอย่างนี้ไม่ใช่
โอ้ยชิบหายกับชี้นะ
อาเคด้าแล้ว อาเคด้าอย่างนั้นเหรอ ทำอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยโง่คุณอ่ะให้กูเล่นเถอะนะนี่ไง
ว้าว
โอ้โห
กาชีดา
หยุดก่อนหยุดก่อนนะ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยทุกคนอย่า
ทันเหรอวะ
ทุกคน
อย่าลุมดูพลังไอ้มันมันขี้โกง
กูไม่ได้โกง
ทุกคนมันตัวอะไร ไอ้งงตัวความ
กูจะบอก
มี กาชีดา
ไม่โดนได้หรอ โดนได้ไงวะ
เยี่ยวามาให้โดน
นี่มึงไม่ได้กระโดดอยู่หรอ
โอ้ยโดกาชีดา เฮ้ยเชี่ยโอ้ยโดนเต็มๆเลยลูกนี่
โอ้ เต็มหน้าแล้วมันไม่ได้แพ้ทาง
เอา
เออท่าประสานว่ะท่าประสาน
กาชีดา
โอเลโนกันจิดะ
ทำไมกูแปลงร่างไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
คุณมึงเป็นโกคอนอยู่อะ
อ๋อนี่ไง ไม่มันแปลงร่างซ้อนได้ไงไอ้เหี้ย
พูดแต่โม้
ไม่เป็นตัวเลย
รู้ว่าโดนปะวะ โดนปะวะ อ้าวสวยอ้าวเอ้ยเผลอปล่อยแต่ว่าไม่เป็นไร
เจ็บ ในการเป็นคน ไม่ใช่อันตีอ่ะอ๋อโอเค
นี่ไง
นึกว่าจะเป็นโรลลิ่งทันเดอร์
นี่ไงแล้ว
ไม่ยอมหรอก อ่ะ มึงเห็นว่าแปลงร่าง
โดนเมตัวเองตบรู้สึกยังไงแล้วเอาเชี่ยเออ
มึงเป็นไงล่ะ เป็นอย่างนี้ไง เวลามันจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อุ้ยเชี่ย
โอ้สว่าง
เอ้ยแต่มันไม่ได้การอยู่
เมื่อกี้กูตีเมื่อกี้กูต่อยอ้าวชาร์จกูแต่
ไม่รู้มองไม่เห็น
เหี้ย
ชาร์จ
มีเวลาให้กัน
กูรู้แล้วมันติดแรงเอฟ
มีเวลาให้กัน
ดี
โคตรนานเลย
โดนเมตัวเองตบรู้สึกยังไง
ทีนี้การจะโดนตัวเองตบเรื่อยๆแหละ
ทำไมโบอามันสะอาดจังวะ
กูไม่เอามันสู้เลยอ่ะ
ไม่เอามันสู้เลย